สวัสดีครับ EP นี้นะครับเรามีบทความนำเสนอดีๆมาฝากนะครับสกรีนเสื้อ DTG ผ่านเครื่องดิจิตอลนะครับอีกขั้นของเทคโนโลยีด้านอุตสาหกรรม การสกรีนลายที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงวงการด้วยคุณภาพดีเรียบเนียน สีสดรายละเอียดคมชัดสวยงาม ไม่ต้องเปิดบล็อกสกรีนนะครับพิมพ์หมึกขาวบนเสื้อได้เลยนะครับทั้งนี้การทำเครื่อง Direct to Garment คือการพิมพ์ตรงลงบนผ้านะครับซึ่งระบบพิมพ์นี่จะเหมือนการพิมพ์ลายลงบนกระดาษ แต่เราเปลี่ยนจากกระดาษเป็นเสื้อผ้าหรือกระเป๋าผ้าได้เลยนะครับโดยราคาการสกรีนเสื้อขาวจะไม่เท่ากับงานสกรีนเสื้อสีนะครับเนื่องจากการสกรีนเสื้อสีสำหรับระบบสกรีนดิจิตอลแล้ว จะต้องมีการทำสำรองสีไว้ก่อนนะครับหรือรองพื้นขาวนะครับเพื่อให้งานสกรีนจริงนะครับออกมาได้สีตรงตามแบบ ท่านใดที่สนใจงานสกรีนเสื้อยืดกับทางเราเว็บ DTG อันดับหนึ่งเรื่องคุณภาพและการส่งมอบการันตีด้วยประสบการณ์และผลงานมากกว่า 30 ปี อยากได้เสื้อเปล่าเสื้อยืดสกรีนเสื้อโปโลงานปักเสื้อยืด ส่งสินค้าเร็วและบริการหลังขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ